สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องลุงช้าง คลิปที่สามนะคลิปหลงป่านะครับ การดำรงชีวิต ในป่า สมมติว่า จินตนาการว่าเราหลงป่านะครับก็เดินมาจนทั่วนะครับจนทั่ว นะครับ ก็ หาของกินในป่า หาจากผลไม้ป่านะครับผลไม้ป่าที่มีอยู่นะครับ ที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ หาน้ำจาก ลำไม้ไผ่นะครับ เจาะตรงข้อไม้ไผ่แต่ละข้อจะมีน้ำไหลออกมานะครับเป็นน้ำบริสุทธิ์ หรือถ้ามีในป่านั้นมีกล้วยป่ามีกล้วยป่า ท่านก็ หาอุปกรณ์อาจจะเป็นไม้ไผ่ หรือถ้ามีมีดก็โชคดีไปก็ ฝาน กาบกล้วย กับกาบกล้วยให้เป็น อ่า เป็นเหลี่ยมๆนะฮะให้มันไหลลงมุมใดมุมหนึ่งนะ เราก็ลองน้ำในกาบกล้วยนะครับ น้ำจากกล้วยน้ำสะอาดแน่นอนนะครับ นี่สมมติว่าท่านเดินระหกระเหเร่ร่อนนะครับมา โชคดีโชคดีนะครับมาเจอ สมมติเจอแหล่งน้ำฮะสมมติเจอเนี่ยหนองน้ำกลางป่านะครับ หนองน้ำกลางป่า แล้วเราจะทำยังไงนะครับเราจะทำยังไงที่จะเอาชีวิตรอดนะครับ พอถามว่าให้ไปลงไปจับปลามาทานมากินนะครับคงเป็นไปไม่ได้เพราะเราไม่มีอุปกรณ์แน่นอนนะครับ ไม่มีอุปกรณ์นะครับ ก็ ก็คงนะครับ ปลาคงหมดสิทธิ์นะฮะ แต่ที่เป็นไปได้นะครับก็คือ ถ้าท่านมีไฟนะครับท่านหาอาจจะมีโชคดีมีไฟแช็กติดตัวไปนะครับท่านก่อไฟ และท่านไปลงไปงมงมริมตลิ่งนะริมตลิ่งนะครับสิ่งหนึ่งที่มีแน่นอนก็คือหอย นะครับหอย หอยกับน้ำจะอยู่คู่กันนะครับหอยก็จะฝังดินอยู่ขอบขอบตลิ่งนะครับ หอยนี่มีแน่นอนท่านงมมาเลยนะครับเจอน้ำท่านก็รอดตายนะครับ ท่านก็รอดตายแน่นะครับ แต่ถ้าน้ำหนองแบบนี้ก็ไม่แนะนำให้ดื่มเหมือนกันนะครับอาจจะมี เชื้อ ไข้จับสั่นนะฮะของยุง ยุงก้นปล่องจะไข่ไว้นะครับ ท่านไปดื่มทะเลทลานะครับก็ไข้จับสั่นตายได้เหมือนกัน ไข้จับสั่นในความร้ายแรงขึ้นสมองนะครับขึ้นสมอง เวลาสั่นเนี่ย สองคนสามคนมาทับขึ้นทับคนที่ เป็นไข้เนี่ยเอาไม่อยู่นะครับผมเคยเจอกับพี่ชาย ช่วยกันสองคนสามคนนะมันขึ้นสมองสั่นไปทั้งตัว ก็น่ากลัวเหมือนกันนะสมัยนี้อาจจะหายากแล้ว สมัยก่อนเยอะเยอะนะครับมารับจ้างตัดอ้อยแถวเมืองกาญ กลับไปก็ไข้จับสั่นกันเป็นแถวนะครับ หอยก็แนะนำว่า ท่านต้องก่อฟืนและก่อฟืนก่อไฟ หอยในน้ำที่ขังนานๆ หอยจะเป็นสัตว์ที่อยู่กับที่นะครับ มันจะมีพวกพยาธิ เติบโตมาพร้อมกับพยาธิในปรสิตที่อยู่ในน้ำนะครับ เราหลักการที่จะปลอดภัยอันหนึ่งก็ทำให้สุกนะฮะ อย่างไรช่างท่านได้มาท่านก็ก่อไฟเผา เผาหรือย่างเดี๋ยวต้องให้สุกนะฮะให้สุก ก็ประทังชีวิตนะครับประทังชีวิตนะครับประทังชีวิตได้ เป็นโปรตีนอย่างดีโปรตีนอย่างดีนะครับ มาเจอน้ำแล้วน่าจะ ใกล้เจอคนแล้วแหละ ใกล้จะได้ออกจากป่าแล้ว จะไปมอบตัวหรือคณะที่ค้นหามาเจอพอดีก็ว่ากันไปนะครับ ผมสมมุติเหตุการณ์ไว้หลายๆเหตุการณ์นะ ชีวิตคนเรามันไม่แน่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนอื่นวันหนึ่งอาจจะต้องเกิดขึ้นกับเรานะครับ ก็ฟังคลิปไว้ก็ไม่เสียหายนะครับโดยเฉพาะเด็กๆที่ยังไม่มีประสบการณ์นะครับ ก็ ดูที่ลุงช้าง ช่องลุงช้างเฉยๆอัดคลิปไว้นะครับน่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับ ครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ช่องลุงช้างเฉยๆด้วยนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับอีกคลิปหนึ่งในวันหยุดนะครับก็ หาสาระที่อาจจะเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี ทำไปเล่นๆไปนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ